ใครที่ชอบกินบ่อยๆควรรู้ประโยชน์ของปลากระป๋องพร้อมเผยกินอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมปลากระป๋องในบ้านเราก็มีให้เลือกกินกันมากมายหลายยี่ห้ออีกทั้งปลากระป๋องยังสามารถนำมาคิดสรรเป็นเมนูอื่นๆได้อีกหลายเมนูที่สำคัญมีราคาไม่แพงด้วยแล้วเคยสงสัยกันบ้างหรือไม่คะว่าปลากระป๋องที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไรบ้างและแน่นอนว่าวันนี้สุดติ่งจะมาบอกถึงประโยชน์ของปลากระป๋องให้ได้ทราบกันพร้อมเผยเทคนิคในการกินปลากระป๋องอย่างไรให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยงั้นไม่รอช้าค่ะมาดูกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่ประโยชน์ของปลากระป๋องกันก่อนเลยดีกว่าค่ะว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง 1. ส่วนประกอบหลักๆของปลากระป๋องนั้นก็คือปลาทะเลซอสมะเขือเทศน้ำมันปลาและน้ำเกลือซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนื้อปลาที่นำมาผลิตเป็นปลากระป๋องนั้นก็จะประกอบไปด้วยปลาทูน่าปลาซาดีนปลาแมคเคอเรลเป็นต้นซึ่งปลาทะเลเหล่านี้จะเป็นแหล่งรวมของกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่ว่าปลากระป๋องจะผ่านกระบวนการหรือขั้นตอนในการผลิตมาหลายขั้นตอนก็ตามแต่เนื้อปลาก็ยังคงให้คุณค่าทางสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพเช่นเดิมดังนั้นการกินปลากระป๋องก็จะช่วยให้ร่างกายได้รับกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่มีสรรพคุณทั้งช่วยบำรุงสมองและช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้อีกด้วยค่ะ 2. เนื้อปลากระป๋องจะอุดมด้วยโปรตีนซึ่งเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายโปรตีนถือว่าเป็นสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพทั้งช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายในส่วนที่สึกหรอได้เป็นอย่างดีและไม่เพียงเท่านั้นเนื้อปลายังมีสารทอรีนที่มีสรรพคุณช่วยให้การทำงานของระบบประสาทกล้ามเนื้อและเกล็ดเลือดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยเฉพาะสารทอรีนที่ได้รับจากเนื้อปลาทะเลเหล่านี้ถือว่ามีส่วนในการบำรุงสุขภาพได้ดีมากๆเลยทั้งช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจขาดเลือดช่วยขับคอเลสเตอรอลช่วยป้องกันตับอักเสบช่วยป้องกันอาการซึมเศร้าช่วยให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้นและยังช่วยควบคุมน้ำตาลในผู้ป่วยโรคเบาหวานได้อีกด้วยค่ะ 3. เนื้อปลาทะเลเป็นแหล่งรวมของสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากมายทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสแมงกานีสและวิตามินมากมายซึ่งสารอาหารเหล่านี้จะมีสรรพคุณช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงและนอกจากนี้เนื้อปลายังมีกรดลิโนเลอิกซึ่งเป็นกรดที่มีสรรพคุณช่วยลดการเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือดช่วยป้องกันการเต้นผิดจังหวะของหัวใจและรวมถึงช่วยบำรุงสมองได้อีกด้วยค่ะ 4. ในส่วนของซอสมะเขือเทศจะอุดมไปด้วยสารไลโคปีนซึ่งสารชนิดนี้เมื่อผ่านกระบวนการผลิตที่ต้องใช้ความร้อนก็จะเปลี่ยนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีสรรพคุณช่วยลดการอักเสบในร่างกายจึงช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าปลากระป๋องจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ อย่างไรก็ตามปลากระป๋องก็ย่อมมีโทษต่อสุขภาพเช่นกัน และที่สำคัญอาหารสำเร็จรูปจะมีปริมาณของโซเดียมที่เยอะมาก ปลากระป๋องก็เช่นเดียวกัน ปลากระป๋องขนาด 85 กรัม 1 กระป๋อง จะมีโซเดียมที่มากถึง 300 มิลลิกรัมเลยทีเดียว ซึ่งคิดเป็น1 ใน 7 ของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวัน ดังนั้นถ้าหากร่างกายได้รับโซเดียมในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะส่งผลทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคไตและโรคเรื้อรังอื่นๆตามมาได้ ดังนั้นสำหรับผู้ที่ควรระวังในการกินปลากระป๋องก็คือ เด็กผู้สูงอายุและคนที่แพ้อาหารทะเล เพราะผู้ที่อยู่ในกลุ่มนี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกินปลากระป๋อง ควรกินอาหารจำพวกผัก ผลไม้ และอาหารที่หลากหลาย เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูเทคนิคในการกินปลากระป๋องอย่างไร ให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพกันบ้างดีกว่า 1. ให้เลือกปลากระป๋องที่มีลักษณะของกระป๋องที่สมบูรณ์ อย่างเช่น กระป๋องไม่บุบไม่เบี้ยว พร้อมกับดูวันหมดอายุด้วย 2. ทุกครั้งที่นำมาประกอบอาหาร จะต้องเพิ่มผักลงในเมนูนั้นๆด้วย เพื่อที่จะให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ดีอีกทางค่ะ 3. เมื่อต้องปรุงรสชาติเพิ่มเติม ไม่ควรปรุงรสเค็มเพิ่ม เพราะปลากระป๋องจะมีปริมาณของโซเดียมที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว 4. ขอแนะนำว่าไม่ควรกินปลากระป๋องบ่อยจนเกินไป ควรกิน 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ และไม่ควรเลือกกินปลาชนิดเดียวกันซ้ำๆ ควรเปลี่ยนชนิดของปลาบ้าง แค่นี้ก็จะช่วยให้การกินปลากระป๋องมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ